มาค่ะทุกคนทริปใกล้บ้านาน้องนิวเขาบอกว่าอยากไปเที่ยวสวนนกคุณพ่อก็เลยจัดให้จ้าอีป้าก็เลยได้มีโอกาสไปกับเขาสักทีแอบกระซิบหรือว่าขอพูดเบาๆอยากให้ทุกคนได้ยินนะคะว่าเธอฉันนะอยู่ชัยนามาตั้งนานคือฉันไม่ค่อยได้มาไงพอฉันมาเจออะไรแบบนี้ชูปอ๋อม,มีแบบนี้หรอ ุมุมนกนะคะทุกคนฉันขอบอกว่าฉันยังไม่เคยมาเดินเลยจริงๆเนี่ยแล้วพอฉันเจอแบบนี้ฉันบอว่าตื่นตาตื่นใจอะ่ะอันนี้นกยุงสีขามนะคะเธอสวยมากฉันพยายามซูมถ่ายเข้าไปในกรงนะคะแต่ว่ามันได้แค่นี้จริงๆแต่ก็คือสวยอะ่ะดูเห็นไหมนี่คือได้ดูแบบสัมผัสแบบใกล้ๆใกล้ๆเลย แม่นกยุงกับลูกนกยุงน้อยๆน่ารักมากซึ่งอยู่ตรงเนี้ยฉันก็ถ่ายตรงเนี้ยนี่เห็นไหมคือปล่อยให้เขาเดินมาเลยนกยุงนะแบบว่าเดินทั่วสวนเลยทุกคนมาแบบอ่าหาง่ายมากนี่นกงเงือกค่ะเธอไม่ไม่ทราบเหมือนกันว่าคือเงือกอะไรมันมีไหลยเงือกนี่ค่ะเธอเขาเดี๋ยวนี้เขาทําดีมากเลยค่ะทําดีมาก คือถ้าหากว่าใครผ่านมาสวนนกนะคะแวะมาได้เลยเออผ่านมาจังหวัดชัยนาทนะคะแวะมาเที่ยวได้นะคะทุกคนและนี่คือเรานั่งรถชมสวนนะคะพี่คนขับรถก็จะบรรยายไปด้วยว่าตรงนั้นตรงนี้เป็นยังไงนะคะทุกคนเรามีอีพีสองค่ะเพราะว่าอีพีนี้มันได้เวลาแค่นี้เดี๋ยวต่ออีพีสองที่อุโมงน้ํานะคะทุกคน